ตอนนี้ผมสอนคุณใบหม่อนนะครับ ผู้สอนชื่อใบหนาด <laughs> ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับครับอาเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อกิติประดิษฐ์ผลครับชื่อเล่นชื่อใบหมอนครับผมกำลังศึกษาอยู่ สถาปัตยกรรมปีหนึ่งครับ
ชื่อนะครับ อันนี้ชื่อคิงนะครับ
ครับ
เป็นคนอีสานเด้อ
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละนอน
คนจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพา
ครับผม สไตล์การสอนผมจะแบบ ตลกโปกฮาสักหน่อยจริงจังด้วยในบางครั้ง แต่จริงๆก็จริงจังนั่นแหละ แต่การจริงจังปนกับ entertain สักหน่อยไม่ให้มันเครียดนะครับ เพราะปกติมันก็เครียดอยู่แล้ว <laughs> มันจะมีหลายส่วนในรายละเอียด จู่ๆมันจะไม่เป็นภาพนี้เลยมันไม่มีทาง คุณจะมีเรื่องการควบคุมมือ เราก็ต้องควบคุมทิศทางเส้นได้ว่า เท่านี้มันเอียงมาองศานี้เราจะต้องปาดเส้นให้มันแม่นๆ ต้องไปฝึกนะครับในนี้มันจะมีเรื่องของค่าน้ำหนักเห็นไหมมีความเข้มความอ่อน ก็จะเป็นเวลาบางจังหวะคุณจะเห็นว่าเส้นบางเส้นมันจะเข้ม บางเส้นมันก็จะเบา เกี่ยวกับแสงและเงา เราจะไม่ได้ใส่ไปมั่วๆว่าอยากจะให้เข้มตรงไหนก็เข้มมันจะอิงกับธรรมชาติแล้วเนาะมีแสงเข้าทางไหน ฝั่งไหนมืดเหมือนปัดฝุ่นให้ทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าบางอันมันก็อาจจะแบบโอ้ผมได้เรียนไปแล้วพี่เอ้ย <laughs> ฝืนๆเอาจังหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไรฟัง เต็มที่เลยครับ
ครับผมถือว่าเป็นการทบทวนละขั้นแรกคุณต้องแยกให้ออกว่าอย่างไหนคือรูปร่างอันไหนคือรูปทรง เวลาเราวาดเนี่ย อย่างเงี้ยเราเรียกว่า outline drawing เราวาดจากข้างนอก มันก็จะไม่เห็นความนูน คุณดูแล้วปุ๊บก็จะไม่รู้ว่า อันไหนมันอยู่ข้างหน้า รู้แต่ขอบเขตรอบนอก เรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า contour line ทีนี้ contour line เนี่ยมันจะมี2ลักษณะหนึ่งทำรอบนอก ส่วนอีกอันหนึ่งทำข้างในเพื่อเป็นโครงสร้างให้เราเห็นว่าอ๋อเขานูนยังไงเขาเกิดมิติยังไง ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือเอาไว้กำหนดสัดส่วนที่มันมีความแม่นยำแล้วก็ช่วยทำให้เราเห็นเป็นรูปทรง เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดระนาบไปในตัว
ครับ
ขั้นแรกเนี่ยเราอาจจะวาดลอยๆอย่างนี้ก่อน คุณจะต้องใส่ให้มันรู้สึกว่านูนตรงไหน เราก็เลยจะใส่โครงข้างในเอาจากแกนกลางก่อนก็ได้ เหมือนเราเห็นในธรรมชาติว่ามันจะมีความนูนๆโค้งๆเอาเส้นโค้งใส่ การใส่เส้นของคุณเนี่ย ความโค้งมันงอไม่พอนะภาษาชาวบ้านเรียกว่าเส้นโค้งไม่พอดอกบัวคุณมีโค้งก็จริงแต่มันก็จะดูแบนนึกถึงอารมณ์ประมาณก้อนสบู่นะแทนที่มันจะเป็นลูกบอลกลมๆมันจะแบนๆเป็นสบู่แทน ใส่ไปกี่เส้นครับ เอาที่เราดูและรับรู้ความเป็นมิติ3มิตินี่ก็พอแล้ว เป็นผลดีตอนที่มันเป็นระนาบ มันจะช่วยเวลาเราเอาไปแรงเงา คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องใส่น้ำหนักเข้าไปเท่าไหร่พอมันเป็นระนาบแล้วนะให้เราล่างเหมือนเราเอาหนังยางรัด ให้จินตนาการทุกครั้งเวลาคุณได้แบบอะไรมาก็ตาม นึกถึงคุณเอาหนังยางหรือเอาเชือกอะไปรัดวัตถุ มันจะมีความโค้งเว้าไปตามเอาตกทอดผ่านไปหานิ้วผม เห็นไหมมันจะมีความโค้งเห็นเส้นเงาไหมครับ มันจะโค้ง คราวนี้เวลาเราทำเนี่ยเรามักจะทำให้มันใสๆแต่คุณต้องเน้นอันหน้านะเวลาใส่วงพวกนี้ให้นึกถึงอย่างนี้เนี่ยตรงนิ้วผมจับอยู่เนี่ย คืออยู่ใกล้สายตาเราอันนี้อยู่ข้างหลังทำมันอ่อนคุณเห็นฐานของเขาไหมนึกถึงเวลาที่มันเป็นแก้วหรือว่าเป็นถ้วยน้ำจิ้มเป็นชามก๋วยเตี๋ยวชามบะหมี่คุณจะต้องเห็นก้นชามหรือว่าตรงเนี้ยตรงฐานของดอกบัวตูมเนี่ยมันอยู่ไหนถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่า เราเห็นมาชนตรงนี้เลยถูกไหมแต่ในความเป็นจริงมันอยู่ข้างในนี่ลบออก ผมลบดอกบัวออกอ่ะคุณจะเห็นเป็นเหมือนขันอยู่ใช่ไหมเนี่ยนี่ก้นขันก้นถ้วยก้นชามนะครับไหลไปเรื่อยนะครับสักพักจะมีตะเกียบแล้วก็ช้อนกัน เสร็จแล้วคุณค่อยเอาส่วนที่เป็นยอดมาต่อ
ครับ
นี่คือแกนกลาง คุณต้องเห็นเส้นข้างๆด้วย เรารัดแกนนี้ปุ๊บคุณต้องรัดอีกแนวนึงคุณรัดแนวนอนเสร็จปุ๊บคุณต้องรัดแนวดิ่งด้วยเราเรียกว่า cross contour เป็นเส้น contour ที่มันโค้งเว้าไปตามรูปทรงอ่ะฝั่งนี้มันนูนเท่าไหร่อันนี้เรานูนแค่ได้แค่รอบนอกถูกไหมครับคุณต้องนูนข้างในด้วยเหรอครับ ทีนี้ถ้าคุณใส่เส้นเจ้านี่มันแบนตรงนี้มันโค้งมันจะมีความรู้สึกว่ามันยุบ มันเป็นส่วนช่วยให้เรารับรู้ทางสายตาว่ามันมีมิติเท่าไหร่เราเห็นความนูนเหมือนดอกบัวไหมครับ
ครับเห็นครับ
เห็นตรงไหน
ยัง
โอ้ยโอ้ยเก่งเก่งเก่งเติบอยู่นี่ <laughs> ถ้าเห็นผมจะถามเนี่ยคันนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ผมอยากให้เส้น ระดับสายตาอยู่ข้างบนแสดงว่ามะม่วงนี่อยู่มุมต่ำกว่าระดับสายตาถูกไหมครับ
ครับ
ผมจะต้องเห็นอะไรในนี้เอาแล้วทบทวน perspective สักหน่อย ผมจะต้องเห็นมะม่วงนี่กี่ด้านครับ
สองด้านครับ
เอานะเอาด้านไหนมั้งครับ ไม่เป็นไรผิดถูกไม่เป็นไรเอาได้ทวนกันเนี่ย
ด้านซ้ายกับด้านขวาครับ
ซ้ายขวาเนาะเป็นมุมมองสองข้างแบบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับทีนี้มันเห็นด้านนี้ด้วยสินี่เห็นบอทึ่งๆนี่ ถ้าคุณวาดแอปเปิลมะม่วงบักนัดบักเขือบักนาวเนี่ยนะคุณก็จะมีด้านบนอย่างนี้ถูกไหมครับ จากรูปร่างธรรมดามันจะมีความเป็นมิติแล้วมันจะมิติคืออะไรคือมีความลึกเข้าไปข้างในเนี่ยเหมือนลูกศรที่ผมวาดเข้าไป เวลาเราเริ่มอย่างเงี้ยเราจะเริ่มจากเป็นเหลี่ยมๆไปก่อนเห็นจังหวะการโค้งของมุมนี้ไหมครับ
เห็นครับ
ถ้าคุณเข้าใจความเป็นเหลี่ยมก่อนอ่ะคุณจะได้เปรียบในเรื่องของค่าน้ำหนักเวลาคุณจะเติม นี่คือเหตุผลที่ภาพคุณจะนูนมากหรือนูนน้อย พอเรารู้จังหวะการรับแสงมันจะไม่เท่ากันแล้วนะเพราะงั้นเชียร์ให้ทำเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ไปก่อนนะ
ครับ
มันจะอยู่อย่างนี้ถูกไหมอันนี้ช่วงข้างบนเขานะครับช่วงข้างบนจะป่องๆใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วมาตรงช่วงปลายเนี่ยอันนี้ปลายเด้ออันนี้ทึ่งๆมันจะอย่างนี้ถูกไหมแสดงว่าเส้นตรงนี้ที่ผมใส่เนี่ยมันจะมีการขยักขยักขยักเพื่อลาดลงถูกไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ยผมขีดไปก่อนคร่าวๆแล้วเราก็มาดัดนะให้มีความโค้ง ให้มีความโค้งเห็นไหม นี่คือเราเข้าใจความเป็นมิติของเขาในมุมด้านนี้ด้วยนะ